ตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผล พอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นพลเมืองพออยู่พอกิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันวิไลลักษณ์นาครุ่งเรืองค่ะ
ครับกับผมอนันต์ผู้สิทธิกุลครับ
ในรายการทางสายใหม่รายการร่วมคิดเพื่อพิชิตเป้าหมายร่วมกันนะคะและออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจภาคชนบทกับกลไกภาคสหกรณ์นะคะซึ่งเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากแขกรับเชิญของเราคือท่านนิพนธ์วงศ์ตงานนายกกิตติมศักดิ์สมาคมโรงสีข้าวไทยค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
กราบเรียนท่านผู้ฟัง รายการทางสายใหม่เป็นรายการ ชี้ทางอนาคตภาคเกษตรไทยซึ่ง เจตนารมณ์ของรัฐบาลหรือว่าแนวคิดในการพัฒนาประเทศเนี่ย ท่านผู้ชมคงทราบดีว่าคงต้องยืนอยู่บน3เสาหลักด้วยกัน ในเรื่องแรกคงหนีไม่พ้นในเรื่องของ การที่จะนำภาคเกษตรไทยสู่อนาคตได้เนี่ยเราจำเป็นต้อง ดูในเรื่องของรายได้ของประเทศเมื่อเราเทียบเคียงกับต่างประเทศแล้วเนี่ยเรายังอยู่ในระดับประเทศที่มีรายได้ระดับปานกลางซึ่งเป็น ความห่วงใยของผู้นำประเทศทุกๆสมัยโดยเฉพาะรัฐบาลในปัจจุบัน ในเรื่องที่2คือความเหลื่อมล้ำของโอกาสของ ภาคเกษตรกรที่เราจำเป็นจะต้องคำนึงถึงส่วนใหญ่ที่ยังมีรายได้น้อยอยู่และรวมถึงในเรื่องของหนี้สิน สุดท้ายก็คือในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นเรื่องของสภาพความเป็นประเทศไทยนั่นเองครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์นิพนธ์ ซึ่งต้องกราบเรียนท่านอาจารย์นิพนธ์ว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาทราบว่าอาจารย์ไปออกรายการพูดถึงสหกรณ์ไทยไปให้รอด ประเด็นที่หลายคนสงสัยก็คือว่า กระบวนการสหกรณ์ในประเทศไทยซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วจะมี2ส่วนด้วยกันคือสหกรณ์ภาคเกษตรกับสหกรณ์นอกภาคการเกษตร ซึ่งสหกรณ์ภาคเกษตรมีถึงประมาณ 4,000 กว่าแห่งแล้วก็มีมวลสมาชิกถึง 6.6 ล้านคน
ค่ะ
มีความพยายามหลายๆภาคส่วนเพื่อทำให้ฝ่ายจัดการสหกรณ์เนี่ย เดินหน้าไปและน่าดีใจตรงประเด็นที่ว่าปีนี้รัฐบาลเนี่ยประกาศใช้กลไกภาคสหกรณ์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชนบทไทยก็มี2คำถามก็คือว่า 1. ความเป็นเศรษฐกิจ ชนบทภาคเกษตรไทยเนี่ยถึงเวลาต้องหวังพึ่งกระบวนการสหกรณ์จริงหรือประเด็นที่2ก็คือว่าและภาคสหกรณ์เนี่ยมีขีดความสามารถทางการจัดการหรือบทบาทเนี่ยอาจารย์มองยังไงในสถานการณ์ปัจจุบันครับ
ครับ ก่อนที่จะ พูดไปถึงบทบาทของสหกรณ์นะครับอยากจะเพิ่มเติมจากที่ท่านนันพูดนะครับว่า เครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยมันมีอยู่4เครื่องอย่างที่ทราบกัน นะครับคือการส่งออก นะครับการบริโภคในประเทศ การลงทุนของภาครัฐแล้วก็การลงทุนของภาคเอกชน
ค่ะ
นะซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็เป็นที่ยอมรับว่าเศรษฐกิจโลกนี่ทำให้ เครื่องยนต์ในเรื่องการส่งออกเนี่ยจะต้องลดน้อยถอยลง นโยบายรัฐบาล ปัจจุบันเนี่ย จึงมองว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยไทยเนี่ยจะอาศัยการส่งออก ขับเคลื่อนเศรษฐกิจถึง 70% ตอนนี้ก็จะ หันมามองในเรื่องของการบริโภคภายในประเทศกับการลงทุนของภาครัฐ นะครับ ซึ่งหวังว่าสองอันนี้ดีการลงทุนภาคเอกชนก็จะดีตามไปด้วยก็จะพูดง่ายว่าพึ่งพาการส่งออกให้น้อยลงนะมองในประเทศเราให้มากขึ้น
ในแง่ประชากรอาจารย์ก็ยังมีแค่ 60 ล้านคน
ครับ คราวนี้ในแง่ของประชากรจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยเฝ้าดูเนี่ยนะครับ คนที่อยู่ในเมืองเนี่ยแค่10 กว่าล้านคน ที่เหลืออีกประมาณ50 กว่าล้านเนี่ยก็จะอยู่ในชนบท
แต่ดูเหมือนอาจารย์เราพยายามผลักเอาเศรษฐกิจการผลิตในภูมิภาคเนี่ย โยนมาทิ้งในชุมชนเมืองแต่เราไม่พยายามจัดระบบหรือที่เรียกว่าตลาดชุมชนเพื่อไปรองรับอะไรเงี้ย
ใช่ครับไอ้ตรงนี้นี่เองนะครับว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือทำยังไงให้เศรษฐกิจในภูมิภาคซึ่งคนส่วนใหญ่อยากเป็นเกษตรกรนะครับให้มีเศรษฐกิจดีขึ้นเพื่อจะช่วยเหลือประเทศชาตินะครับไอ้ที่อาจารย์พูดถึงในเรื่องของ
อืม
ตลาดชุมชนอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ผมใฝ่ฝันมานานแล้วที่ตลาดจริงๆแล้วมันมีสองตลาด คือตลาดนะครับ Farmer Market คือเพื่อเกษตรกร นะครับกับ Consumer Market เพื่อผู้บริโภค นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยในตลาด Farmer Market หรือเพื่อเกษตรกรเนี่ยยังมีน้อยมากในเมืองไทย
ชุมชนใหญ่ๆอย่างเชียงใหม่อย่างขอนแก่นอย่างสงขลาอาจารย์เราก็ยังไม่เห็น market ทางด้าน food ที่ หรือ fruit ที่เป็นภาคของ คุณภาพเลยนะอาจารย์
ครับที่ผ่านมานั้นเนี่ย มันก็ พยายามนะฮะรัฐบาลหลายรัฐบาลก็พยายามที่จะส่งเสริมให้มีตลาดกลาง นะครับแต่ว่าพอท่านนั้นเน้นเป็นเรื่องของตลาดคุณภาพเนี่ยซึ่งยังไม่ค่อยมี
ครับ
นะครับเราก็จะต้องเป็น วิธีที่เราต้องพัฒนาต่อไปอย่างเร่งรีบ
อาจารย์กำลังหมายถึงรัฐต้องไปลงทุนสร้างตลาดหรืออาจารย์พยายามจะมองว่ากระบวนการสหกรณ์สร้างตลาดได้อาจารย์
จริงๆเนี่ยมันทำได้สักสองอย่างนะครับว่า ในระยะแรกเนี่ย รัฐเมื่อหวังจะพึ่งการบริโภคในประเทศ รัฐก็ต้องลงทุนด้วย ในขณะเดียวกัน เร่งด่วนเนี่ยตัวสหกรณ์ก็สามารถที่จะ ทำเป็นตลาด ได้ระดับหนึ่งเช่นเรามี สหกรณ์การเกษตรมีลานตากมียุ้งฉางตรงนั้นก็ทำหน้าที่เป็นตลาดได้เรามีสหกรณ์ร้านค้านะครับซึ่งก็โอเคก็เป็นตลาดได้
อาจารย์มุมมองของภาครัฐหรือว่าสังคมมองว่าตัวสินค้านี่อยู่ในมือของกระทรวงเกษตร แต่ตัวการค้านี่อยู่ในมือของกระทรวงพาณิชย์
ใช่ครับ
คำถามก็มีอยู่ว่าตกลงตลาดนี่พาณิชย์จะออกแบบหรือว่าจะให้ท้องถิ่นดำเนินธุรกิจอาจารย์
ไอ้ตรงนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของแนวคิดและระบบโครงสร้างการบริหารแผ่นดิน นะครับซึ่งมันต้องตกลงกันให้ชัด ผมจำได้สมัยผมอยู่อตก.นะครับองค์การตลาดเพื่อเกษตรกร ผมก็พยายามจะทำตลาด นะ Farmer Market ในต่างจังหวัด กระทรวงพาณิชย์บอกเอาเรื่องตลาดเป็นเรื่องของกระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในก็ต่อว่าผม ผมบอกเฮ้ย โอเคคุณก็ไม่มีปัญญาทำทั่วประเทศ เอาอย่างนี้ไหมล่ะคุณทำมีส่งเสริมตรงไหน ผมก็จะไปทำไอ้ที่ที่มันยังไม่มี เป้าหมายก็คือต้องการให้มีตลาด Farmer Market เนี่ยหรือตลาดเพื่อเกษตรกรเนี่ยให้กระจายให้มากที่สุดนะครับ
คุณปุ้ยนิดเดียว
ค่ะ ค่ะ
อยุธยานี่มีไหมตลาด
ตอนนี้ก็มีส่วนของศาลากลางจังหวัดทุกแห่งนะคะ จะพยายามให้จัดตลาดนัดค่ะ ซึ่งให้เกษตรกรเนี่ยนำผลผลิตไปขายกัน แต่เรามองว่าคนที่เดินผู้บริโภคยังมีไม่มากพอตรงนี้ท่าน
อาจารย์มันเป็นอย่างนี้อาจารย์ครับคือเราพยายามจะทำเทรดเหมือนกับตลาดไทยหรือเหมือนกับอตก.นะแต่แนวคิดวันนี้เนี่ยเราไปเริ่มต้นสร้างความคิด เอาสินค้าตัวคิวที่มีมาตรฐานของสหกรณ์แล้วก็เอาเกษตรกรเนี่ย มาเป็นตัว seller คือผู้ขายเพื่อฝึกนะอาจารย์
ค่ะ
แต่รูปแบบตลาดจริงๆเนี่ยมันยังเป็นลักษณะของการจัดตั้งมันยังไม่ matching กับระบบตลาดที่เป็นภาคเอกชนอาจารย์มองยังไงครับ
ไอ้ตรงนี้นะครับวิธีการจัดตั้งตลาดเนี่ย นะฮะอย่างที่เมื่อกี้ที่พิธีกรพูดถูกแล้วคือมันต้องเริ่มจากตลาดนัด เราจำได้ไหมครับ ตลาดข้าวเปลือกยกตัวอย่างกำนันทรงเนอะเมื่อก่อนมีแต่กำนันทรง
ครับ ครับ
นะครับ ก็อาจจะเกิดตลาดข้าวเปลือก นะตลาดที่สองก็คือเจรมัยพิโลก ผมก็เริ่มทำที่พิจิตรผมเนี่ยทำที่ตลาดนัดก่อน
อืมค่ะ
นะเพราะการเป็นตลาดนัดทำไมต้องลงทุนขอให้มีสถานที่
ค่ะ
นะแต่จุดอ่อนซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลายจังหวัดพยายามจะทำตลาดนัด คือการประชาสัมพันธ์ยังไม่รู้ถึง
อื
ตอนผมทำตลาดนัด ข้าวเปลือกที่ผมก็ใช้ลานวัดพิจิตรแต่ผมเป็นนายกสมาคมโรงสีตอนนั้นผมก็เชิญชวนพวกโรงสี นะบอกว่าโอเคในพิจิตรมีข้าวอะไรดีๆบ้างผมจะจัดตลาดนัดวันไหนวันไหนไหน คุณมาหาซื้อของไอ้ธรรมชาติพ่อค้าอยากซื้อวัตถุดิบอยู่แล้ว
อาจารย์ครับโดยสรุปในช่วงแรกเนี่ยปัญหาเร่งด่วนถ้าเราจะเริ่มต้นที่สหกรณ์นะอาจารย์เพราะว่าสหกรณ์เป็นเจ้าของสินค้าอาจารย์ครับ ถ้าเราจะเริ่มจากสหกรณ์เนี่ยอาจารย์จะแนะสหกรณ์เดินไปหาใครเพื่อทำให้ตลาดมันเป็นรูปธรรม
มันก็ต้องดูว่าสหกรณ์นั้นจะมีสินค้าอะไรขายมีข้าวเปลือก
วันนี้ผมเห็นเขา ทำเรื่องข้าวถุงอาจารย์ผมเห็นเขาทำการคัดแยกผลไม้เป็นกิโลหรือเป็นลูกรูปแบบอย่างเงี้ยเป็นลักษณะของการบริโภคในครัวเรือน
คือ ไอ้รูปแบบตลาดมันจะต้อง วัตถุประสงค์สองอันหนึ่งเพื่อเป็นที่รองรับให้ความเป็นธรรมต่อ เกษตรกรที่จะมาขาย สองเพื่อจะจูงใจให้ผู้บริโภคเข้าไปซื้อ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าต้องการให้เกษตรกรมาขายสหกรณ์ก็บอกสมาชิก นะตรงถ้าคุณมาที่ตัวสหกรณ์นะเป็นตลาดนัดเนี่ย เราก็จะหาคนซื้อมาช่วยซื้อถ้าคนซื้อมีหลายๆรายการแข่งขันก็จะเกิด
ครับในโดยสรุปที่อาจารย์แนะนำเบื้องต้นเนี่ยคือหนึ่งอาจารย์มองว่ากระบวนการสหกรณ์เนี่ยเคลื่อนตัวเองดูแลได้ในภาคเศรษฐกิจ
นะ
ประเด็นที่สองคือรูปแบบตลาดก็มองในเรื่องของผู้บริโภค ที่จะได้รับโอกาสและความเป็นธรรมรวมทั้งวิธีการจัดการก็คงต้องหาความชัดเจนจากภาครัฐว่า จะเริ่มที่ใดก่อนครับ
ค่ะค่ะเราก็ได้รับทราบในเรื่องของบทบาทของกลไกภาคการเกษตรนะคะในเกี่ยวกับการขับเคลื่อนสหกรณ์โดยเริ่มจากการจัดตลาดด้านไปบ้างแล้วนะคะแต่เดี๋ยวขอพักเบรกกันสักครู่นะคะและเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงที่2ของรายการกันต่อนะคะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการทางสายใหม่กันต่อนะคะเราจะพูดคุยกันถึงประเด็นเรื่องเศรษฐกิจภาคชนบทกับกลไกภาคสหกรณ์กันต่อเลยนะคะ
ครับวันนี้ไม่ทราบรายการมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมในเทศกาล ใกล้วันคริสต์มาสแล้วก็เทศกาลปีใหม่
ค่ะพอดีว่าเราได้รับของขวัญจากสหกรณ์การเกษตรผักไห่จำกัดนะคะจำนวน 20 ชิ้นเป็นข้าวหอมชลสิทธิ์ผลิตจากพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะแป้งต่ำน้ำตาลน้อยดีต่อสุขภาพเป็นข้าวกล้องจำนวน 20 ชิ้นนะคะแล้วก็ยังมีของฝันจากสหกรณ์ชาวนาเมืองพลจำกัดนะคะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลยนะคะในส่วนนี้ขนาด 1 กิโลกรัมนะคะจำนวน 20 ชิ้นเช่นกันนะคะให้คุณผู้ชมที่เข้าแสดงความคิดเห็นผ่านแฟนเพจรายการ Facebook นะคะที่อยู่ข้างล่างหน้าจอนี้นะคะ 20 ท่านร่วมแสดงความคิดเห็นหรือร่วมรับชมรายการนะคะส่งข้อความเข้ามาได้ที่แฟนเพจนะคะ
ครับ ท่านผู้ชมครับในรายละเอียดเรื่องของ การบริหารธุรกิจภาคสหกรณ์ในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันทิศทางอนาคตเนี่ย ขออนุญาตกราบเรียนถามท่านอาจารย์นิพนธ์ครับเนื่องจากตัวเลขของวงเงินธุรกิจของภาคสหกรณ์การเกษตรในมวลรวมแล้วเนี่ย ภายใน5ปีเนี่ยมันโตอยู่ประมาณเกือบ 15% อาจารย์ครับแต่ธุรกิจจัดหาสินค้ากับธุรกิจรวบรวมเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงปี 49 จนถึงปี 56 เนี่ยมันโตประมาณ 24% สิ่งที่ผมเป็นห่วงแล้วก็อยาก ความกระจ่างจากอาจารย์ก็คือ กระบวนการที่เราจะไปเชื่อมโยงการตลาดเนี่ยอาจารย์ ออกแบบให้กับชาวสหกรณ์หน่อยไหมครับว่าควรจะไปยังไง
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ ก่อนอื่นก็อยากจะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับ ผมแบ่งตลาด นะเป็น3ระดับ
ครับ
นะครับ1ระดับกินเพื่ออิ่ม
อืม
2กินเพื่ออร่อย
ครับ
3กินเพื่อสุขอนามัย
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ไอ้กินเพื่ออิ่มไอ้กินเพื่ออิ่มเนี่ย คู่แข่งของเราเนี่ยนะครับ ก็จะมุ่งเน้นตรงนั้นคือทำเป็น mass production
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็เน้นในเรื่องราคาถูกอย่างเดียวนะครับ ซึ่ง เรามีคู่แข่งตอนนี้ค่อนข้างจะเยอะมากอย่างเช่นข้าวเนี่ยเราก็มีเวียดนามนะมีพม่ามีอินเดีย นะเพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลมีแนวคิดในเรื่องของ มุ่งไปที่ตลาดคุณภาพ ตลาดคุณภาพมันจะมี2ระดับคือ1กินอร่อย
ครับ
2กินเพื่อสุขภาพ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตลาดคุณภาพเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการก็คือว่า1ความสะอาด
อืม
2ความปลอดภัย
แสดงว่ารสนิยมผู้บริโภคต้องเปลี่ยนไหมอาจารย์ในเรื่องของการเลือกซื้อสิ่งเหล่านี้อาจารย์
รสนิยมผู้บริโภคเนี่ยก็เริ่มมีแนวโน้มก็หันไปหาตลาดคุณภาพมากขึ้น
อ๋อครับ
อืมค่ะ
นะครับ เพราะว่าคนเราเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับก็อยากจะ กินให้อร่อยตามใจปากแล้วก็กินเพื่อรักษาสุขภาพให้อายุยืน เพราะฉะนั้นตลาดจะเน้นแล้วก็การที่ไทยเดินไปมุ่งตลาดคุณภาพเป็นเรื่องที่ถูกแล้วเพราะเป็นการสร้างความแตกต่างกับคู่แข่ง จะทำให้เรามีโอกาส มีคู่แข่งในตลาดคุณภาพน้อยลง
แต่กระบวนการเก็บถนอมอาหารเพื่อไปวิ่งไปสู่ตลาดคุณภาพตรงนี้จะเป็นปัญหาของภาคเกษตรไหมครับอาจารย์
ฮะตรงนี้หนึ่งเกษตรยังไม่เข้าใจ
อ๋อครับ
นะ
อืม
ครับ
ครับว่า
ค่ะ
ครับ
ไอ้ตลาดคุณภาพมันต้องการอะไรอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นะว่า จะต้องการในเรื่องของความสะอาด
ค่ะ
ปลอดภัยความมีมาตรฐาน
ครับ
แล้วก็ ขบวนการตั้งแต่ผลิตจนถึงบรรจุภัณฑ์ไปจนถึงผู้บริโภคเนี่ย
อาจารย์มั่นใจว่าทำ3เรื่องแล้วนี่ขายได้
จะต้องรักษาสิ่งแวดล้อม ผมเชื่อว่าขายได้และตลาดจะโตวันโตคืน
ครับ
แล้ว
กำลังซื้อยังพอมี
จะซื้อมากขึ้นเราจะเห็นนะครับตลาดข้าวออร์แกนิกหรือข้าวเพื่อสุขภาพเนี่ยยอดโตผมดูตัวเลขแล้ว 300-400% ทุกปี
อืมค่ะ
นั่นแสดงว่าตลาดยังขยายอีกเยอะเพราะว่าคนยังสนใจตลาดนี้ไม่มากนัก
ค่ะ ค่ะแล้วในเรื่องของแพคเกจจิ้งนี่มีผลกระทบไหมคะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้นี่นะครับพออันนั้นก็คือรูปแบบ สิ่งที่ตลาดต้องการเพื่อคุณภาพ
ค่ะ
ตอนนี้ไอ้ในรายละเอียดเนี่ยในเรื่องของแพคเกจจิ้งบรรจุภัณฑ์อย่างตัวอย่างอย่างเมื่อกี้ผักไห่ก็ดีบางคนก็ดี
ค่ะ
ความบรรจุภัณฑ์เนี่ยหนึ่งต้องตามใจคนซื้อ นะครับต้องถูกใจสองต้องเหมาะสมกับสินค้าที่เราจะบรรจุ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อาจารย์ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อาจารย์ไอ้
นะครับ
packing บรรจุภัณฑ์โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันมีแต่ตราส่วนราชการเนี่ย
อืม
ครับ
มันเหมือนกับราชการไปทำให้10ชิ้นพันชิ้นหมื่นชิ้นแต่ไอ้ตราที่มันเป็นแบรนด์ของ
ตรง
แบรนด์
ใช่
สหกรณ์
สินค้า
ครับ
แสดงถึงที่มาที่ไปเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่อาจารย์
คำว่าแบรนด์เนี่ยสำคัญ
ค่ะ
อ๋อครับ
จริงๆเนี่ยสหกรณ์สร้างแบรนด์ของตัวเองได้
ครับ
อย่างน้อยที่สุดนะครับแบรนด์แสดงถึงภูมิที่ตั้ง นะครับของสินค้าตัวนั้น
อืม ค่ะ
นะข้าวหอมอย่างปัจจุบันเนี่ยทั่วโลกก็เริ่มรู้จักข้าวหอมทุ่งกุลาละอะไรอย่างเงี้ยนะรู้จักไรซ์เบอร์รี่ในภาคกลาง
ค่ะ ค่ะ
อะไรต่างๆเนี่ยเรา สหกรณ์ต้องเร่งที่จะสร้างแบรนด์นะครับเพราะ
อืมค่ะ
ตลาดสินค้าคุณภาพนั้นแบรนด์จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ซื้อ
แต่อาจารย์
อืม
ในความเห็นของผมเท่าที่สัมผัสเนี่ย ผมยังเห็นเพียงแค่อตก.หรือว่าตลาดไทยบางส่วน แต่พอเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆเข้าไปในตลาดชุมชนเมืองเนี่ยเราไม่เห็นส่วนต่างของตลาดสินค้าคุณภาพมันปนกันไปหมดเนี่ยอาจารย์
อืม
รูปแบบการตลาดจริงๆเนี่ยใครจะไปช่วยกระบวนการสหกรณ์
ตรงนี้ก็คือต้องวางระบบเนี่ยฮะ ตรงไหนจะเป็นตลาดต้องมีระบบเลยระบบของตลาดนี้มันจะมีอะไรบ้าง นะแล้วก็ต้องมีการ บริหารคุณภาพ TQM ว่าโอเคเป็นไปตามระบบที่เราวางไว้ไหม
อาจารย์ถึงเวลาหรือยังที่สหกรณ์ต้องมีนักการตลาด
โอ้จำเป็นมากๆเลยเพราะว่าอย่า
ยังไม่
อืม
ลืมว่าสหกรณ์ทำธุรกิจ เมื่อทำธุรกิจ
ครับครับ
ไม่มีนักการตลาดก็เสร็จว่าตลาดต้องการอะไรแบบไหนอย่างไรแล้วก็มีนักขาย เข้าไปขายเพราะ นักการตลาดกับนักขายมันคนละส่วนกัน
อืมครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องทำความเข้าใจและต้องสร้างบุคลากรของเราให้พร้อมครับ
อาจารย์แล้วโอกาสที่ เราก้าวมาสู่ตลาด พอกินได้หรืออิ่มในชุมชนปกติเขาเนี่ยพอเห็นวิธีปฏิบัติอาจารย์แต่พอมาในระดับของการแข่งขันระหว่างประเทศเนี่ยซึ่งก็เป็นนโยบายหนึ่งของรัฐบาลเนี่ยอาจารย์คิดว่ารูปแบบเป็นยังไงครับอาจารย์
นะครับ ไอการแข่งขันเนี่ยนะครับมันก็เริ่มตั้งแต่มีองค์การการค้าโลกและ WTO
ครับ
นะ150 กว่าประเทศได้ตกลงกติกาการค้าขายในโลกนี้ว่า นะครับอยู่3เรื่องคือ1ตลาดต้องเปิดกว้างมากขึ้นนั่นก็คือโอกาสของไทย นะที่จะส่งสินค้าเกษตรไปขายได้มากขึ้นแต่ในเดียวกันเขาก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เปิดเฉพาะประเทศไทย นะก็เปิดให้ทุกประเทศที่เป็นสมาชิกเพราะฉะนั้นตลาดก็จะแข่งขันมากขึ้น นะครับและ3ข้อตกลงข้อที่3ซึ่งคนยังไม่ค่อยสนใจกันก็คือว่าขบวนการตั้งแต่เริ่มต้นการผลิตจนถึงผู้บริโภคนั้นจะต้องเป็นการเชิงรักษา อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องทำให้ได้
อาจารย์มันมี คนเสนอผมมาว่า ทำไมเราไม่ใช้หอการค้าจังหวัด มาบริหารจัดการเพื่อลดการตลาดจาก 35% ให้มันเหลือสัก 15%
ตรงนี้นี่นะครับผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ขาดมากในเมืองไทยคือการบูรณาการกัน
อาจารย์เชิญชวนหอการค้าจังหวัดทั่วประเทศให้ผมทีนะครับ
ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยหอการค้าเนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนของนักธุรกิจพ่อค้าพ่อขายเนี่ยนะครับถ้าท่านซึ่งมีประสบการณ์ใน ทำการตลาดและการขายอยู่แล้วนะครับ บอกว่า สหกรณ์เนี่ยซึ่งเป็นต้นทางผู้ผลิตว่าคุณจะต้องผลิตสินค้าคุณภาพอย่างนี้นะมาตรฐานอย่างนี้นะบรรจุภัณฑ์อย่างนี้ก็ไปบูรณาการกันไปเชื่อมโยงฝ่าย
ครับ
marketing ก็ไปบอกอย่างยกตัวอย่างเช่นผมไป ช่วยในเรื่องของมูลนิธิ ปิดทองหลังพระของในหลวงนะครับเราก็ไปช่วยเหลือเศรษฐกิจชุมชน ในต่างจังหวัดหลายแห่ง นะครับตอนนี้ผมก็ดึง นะครับทางห้างใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปช่วยทำการตลาดแล้วผมบอกฝ่ายการตลาดคุณก็ไปบอกทางชุมชนเพราะว่าต้องการคุณภาพแบบไหนสินค้าอะไรบ้างอะไรแพคเกจจิ้งยังไงก็ต้องไปเชื่อมโยงเมืองไทยเรายังไม่มีการเชื่อมโยงกันอย่างจริงจังในระหว่างสหกรณ์ด้วยกัน ในระหว่างสหกรณ์กับนักธุรกิจแล้วก็ทาง ฝ่ายบริหารประเทศคือการเมืองถ้าสามฝ่ายนี้ได้เชื่อมโยงกันบูรณาการกัน นะครับแบบหลายๆประเทศญี่ปุ่นเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็พัฒนาเศรษฐกิจเขาได้เร็วมากนะครับตรงนี้ต้องขาดก็ต้อง ขยายแนวความคิดอันนี้แล้วก็ทำงานร่วมกันให้ได้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เศรษฐกิจภาคชนบทกับกลไกภาคสหกรณ์ไทยถ้าเราฟังท่านอาจารย์นิพนธ์ได้กรุณา ให้ความกระจ่าง 2-3 เรื่องหลักๆท่านมีความเชื่อมั่นว่ากลไกภาคสหกรณ์จะ คู่ขนานกับเศรษฐกิจชนบทได้ ท่านได้แนะแนวในเรื่องของรูปแบบการตลาด พร้อมทั้งท่านทิ้งท้ายที่จะให้การมีส่วนร่วมทั้งระบบของหอการค้าไทยรวมทั้งภาคสหกรณ์ต้องผลิตสินค้าที่มีมาตรฐานและคุณภาพอาจารย์จะฝากข้อสังเกตอะไรให้กับผู้ชมและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ค้าสินค้าภาคเกษตรในประเทศไทยเพื่อให้โอกาสกับกระบวนการสหกรณ์เชิญอาจารย์ครับ
ครับ ก็ขอบคุณนะก็อยากจะเชิญชวนนะครับ บรรดานักธุรกิจทั้งหลายในแวดวงหอการค้าเนี่ย ท่านจะมีสินค้าที่ดี ที่จะไปขายถ้าท่านร่วมมือกับสหกรณ์ บอกสหกรณ์ให้เขาไปบอกสมาชิกเขาซึ่งเป็นเกษตรกรให้ผลิตสินค้าตามที่คุณต้องการ นะครับมันวินวินนะครับ เพราะเราพ่อค้ามีสินค้าขาย เกษตรกรก็มีปลูกแล้วก็ มีแหล่งขายได้รับความเป็นธรรมตรงนี้ก็จะช่วยเหลือขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศในที่สุดครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ถ้าสหกรณ์จะนำพาสหกรณ์ไทยไปให้รอด ต้องมีสินค้าที่ดีนะคะ ต้องมีการประชาสัมพันธ์ที่ดี การบูรณาการร่วม และทุกสหกรณ์อย่าลืมสร้างนักการตลาดชุมชนขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะขยายฐานการผลิตนะคะสำหรับวันนี้รายการของเรา หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันในรายการทางสายใหม่ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้านะคะ หรือสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.farmchannelthai.com หรือแฟนเพจ Facebook นะคะสำหรับวันนี้เราทั้ง 3 คนคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
สหกรณ์เป็นการรวมหมู่กู้เศรษฐกิจพึ่งพาตนเองสหกรณ์รวมกันเป็นเมืองเมืองสหกรณ์เกษตรเพียงพอ